รถดีราคาเด่นเน้นบริการ Line @nattaauto
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอ้อยอีกแล้วค่ะ กับเต็นท์ณัฎฐาออโต้ค่ะรถดีราคาเด่นเน้นบริการต้องณัฎฐาออโต้เลยนะคะ วันนี้ค่ะอ้อยอยู่กับรถครอบครัวนะคะ เป็นรถที่น่าสนใจมากๆอีกหนึ่งคันแล้วนะคะ เป็นรถที่ยอดนิยมณตอนนี้เลยนะคะ ที่หลายๆบ้านตามหาเลยค่ะ อยากจะใช้รถสักหนึ่งคันนะคะ ราคาเบาๆสบายกระเป๋านะคะ แล้วที่สำคัญค่ะ เดินทางไปไหนนะคะ ได้ทั้งครอบครัวสบายๆแน่นอนเลยค่ะ ต้อง Hyundai H1 แล้วนะคะสำหรับคันนี้เลย เดี๋ยวยังไงนะคะอ้อยจะมารีวิวกันแบบละเอียดเลยค่ะว่านะคะ มันน่าสนใจจริง ๆนะคะ เพราะว่ามีการได้แบบอ้อยได้เอาไปลองขับแล้วนะคะ เราได้ใช้งานจริง ๆ ด้วยทั้งครอบครัวเลยเหมือนกันค่ะ โอเคงั้นเดี๋ยวตามอ้อยไปดูรีวิวกันเลยนะคะ แต่อย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้อ้อยด้วยนะคะ มากันที่ไฟหน้าเลยนะคะ ไฟหน้าคันนี้จะได้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์แล้วนะคะ สภาพโคมไฟใสๆคือไฟขาวมากแล้วรถคันนี้อ้อยเพิ่งได้เข้ามาเมื่อ 2 วันที่แล้วนะคะ ก็วันนี้เอามาทำคลิปให้เพื่อนๆเลย ยังไม่ได้สปาไม่ได้มีการขัดสีเลยค่ะ แค่ล้างธรรมดาธรรมดาเท่านั้นเองค่ะ ด้านล่างนะคะก็จะมาได้ในส่วนของตัวไฟตัดหมอกมาแล้วนะคะ ตัวกันชนนะคะ ก็จะมีแบบรอยหินกระเทาะทั่วไปเลยค่ะ ตามการใช้งานอย่างที่อ้อยบอกเลยนะคะ ว่าอ้อยยังไม่ได้มีการทำอะไรกับรถคันนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะว่ามันมีตำหนิอะไรตรงไหนบ้างนะคะ กระจังหน้าคันนี้นะคะ จะได้เป็นกระจังหน้าแบบโครเมียมนะคะ ตัดกับสีดำนะคะ เป็นกระจังหน้าที่เป็นชั้นๆแบบนี้เลยนะคะโฉมนี้ถือว่าฮุนไดนะคะ เป็นรถที่ได้รับการตอบรับจากตลาดที่ดีมากๆเลยนะคะ มือสองคือหายากมาก แล้วสภาพคันนี้นะคะ ไมล์น้อยมากๆด้วยค่ะ เดี๋ยวอ้อยจะไปเฉลยภายในว่าไมล์มันอยู่ประมาณเท่าไหร่ แต่ว่ายังไงตอนนี้ตามอ้อยไปดูรอบๆคันกันก่อนนะคะ ล้อแม็กนะคะ จะได้เป็นล้อแม็กของฮุนไดสเปคโรงงานแบบนี้เลยนะคะ สภาพล้อนะคะ ยังก็มีรอยตามการใช้งานบ้างนะคะ ทั่วๆไปตรงนี้ถ้าลูกค้าซีเรียสนะคะ ทางร้านนะคะดำเนินการเก็บให้อยู่ในสภาพที่สวยงามเหมือนเดิมค่ะสภาพยางนะคะก็คือมีการใช้งานทั่วๆไปถามว่าใหม่มากไหมไม่ได้ใหม่มากนะคะ แต่ก็ยังสามารถใช้งานได้อยู่แต่ถ้าลูกค้าที่ซีเรียสนะคะ สามารถซื้อเปลี่ยนได้เลยค่ะ ฝาครอบกระจกนะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวในตัววิ่งเป็นเส้น LED แบบนี้เลยค่ะ เวลาที่เปิดไฟเลี้ยวนะคะ จะชัดและสว่างมากๆเลยค่ะ คันนี้นะคะมีติดตั้งในส่วนของตัวคิ้วกันสาดมาด้วยนะคะ แล้วก็ มีติดตั้งคือตัวจับมือจับแบบโครเมียมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะ ภายในนะคะเป็นสีครีมนะคะ ตัดกับสีเทาแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นหนังนะคะ สภาพใหม่มากๆค่ะ ยังคือมือจับยังไม่ได้มีความถลอกเลยนะคะ ถือว่าใหม่มาก แล้วก็มีติดตั้งตัวม่านมาด้วยนะคะ โครงสร้างนะนี่เลยนะ เห็นอาร์คเรียงตัวสวยกลมนะคะ ไม่มีเคาะไม่มีพ่นไม่มีทำสีกบทับ คือ H1 เป็นรถที่สูงมาก <laughs> ส่วนตัวอ้อยคืออ้อยแบบรู้สึกว่าคือแค่นี้ต้องเอื้อมแล้วนะคะ แล้วคันนี้ได้กุญแจนะคะ ครบเลยนะ2ดอกทั้งหลักทั้งสำรองนะคะ รับประกันว่าสวยจริงๆนะคะ ประตูนะคะจะได้เป็นประตูสไลด์ด้วยนะคะ นี่เลยค่ะ ทั้งสองฝั่งซ้ายขวานะคะ งั้นเดี๋ยวเรามาต่อกันที่โครงสร้างนะคะ นี่เลยคือถ้ามองมานะคะ มองไปที่รางนะ ก็จะเห็นอาร์คเรียงตัวสวยกลมเลยนะคะ คันนี้รับประกันว่ารถใสๆเลยค่ะ นี่เลยนะ เห็นอาร์คเรียงตัวนะคะ ชัดๆเลยค่ะ การันตีว่า ไม่มีการถูกชนมากระแทกมาโครงสร้างผิดเพี้ยนหรือบิดผิดรูปแน่นอนนะคะ การขึ้นลงของคันนี้นะคะ ก็คือจะมีเหมือนตัวบันไดอันนี้ค่ะก้าวขึ้นลงค่ะ เพราะว่าตัวรถเนี่ยค่อนข้างสูงนิดนึงนะคะ ก็ขึ้นลงก็เด็กขึ้นได้ผู้ใหญ่ขึ้นได้ค่ะ สะดวกสบายมากๆค่ะ เวลาปิดก็ง่ายมากๆเลยค่ะ แค่กด1ทีนะคะ ก็ประตูก็สไลด์ปิดให้แล้วนะคะ ถึงบอกว่ามันเป็นรถที่น่าสนใจสำหรับรถครอบครัวมากๆ แล้วคันนี้นะคะ ได้เบาะครบ นะคะ ก็คือโดยสารได้ 12 คนเต็มๆ 12 คนนะ เดินทางทั้งบ้านจะเอาคุณปู่คุณย่า ไปได้หมดเลยค่ะ ด้านท้ายรถนะคะ ก็จะมีในส่วนของตัวเซ็นเซอร์หลังมานะคะ ทั้งหมด 4 จุดนะคะ เป็นตัว Deluxe นะคะ H1 นี่เลยแบบนี้เลยนะ มาต่อกันเลยนะคะ ที่ท้ายรถอันนี้นะคะอ้อยทำให้ดูคืออ้อยอะเบาะแถวที่4นะคะ ถ้าบางบ้านไม่ได้ใช้นะคะ ก็ถอดออกสัก1แถวก็ได้ค่ะ เพื่อเวลาที่มันจะเหลือพื้นที่ในการขนของ เพราะว่าตรงนี้มันจะมีรางอยู่ใช่ไหมคะ เพื่อนๆก็คือถ้าในกรณีที่นั่งครบก็ดันมาให้มันสามารถนั่งได้ แต่ว่าถ้าบางคนบอกว่าแถวนี้ไม่ได้ใช้เลยก็ยกถอดเก็บได้เลยค่ะ แต่ถ้าเผื่อไว้ใช้งานก็คือดันไปให้สุดแบบที่อ้อยบอก ก็จะเหลือพื้นที่ตรงนี้ค่ะ ที่เป็นแบบนี้เลยสามารถนั่งด้วย เก็บกระเป๋าโดยสารได้นะคะ เต็มคันคือดีอ่ะดีมากนะคะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่โครงสร้างนะ เห็นน็อตไหมคะน็อตเดิมนะ ไม่มีไขไม่มีแกะนะคะ การันตีว่าน็อตเดิมอาร์คยังอยู่ครบนะคะรถสวยๆมากๆเลยอ่ะแล้วที่สำคัญนะคะคันนี้นะคะมีตัวกล้องมองหลังมาด้วยคือรถอะค่ะมันค่อนข้างแบบใหญ่แล้วก็แบบค่อนข้างใหญ่อะค่ะเวลาที่ถอยจอดหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะต้องพึ่งกล้องมองหลังนะคะเพื่อความแม่นยำในการขับขี่นะคะฝาถังน้ำมันนะคะจะอยู่ฝั่งเดียวกับผู้โดยสารก็คือฝั่งซ้ายเลยนะคะรองรับน้ำมันเป็นดีเซลนะคะคันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะ โอเค มาต่อกันที่ประตูสไลด์อีกฝั่งหนึ่งนะคะ อย่างที่อ้อยบอกเลย บางบ้านนะคะก็คือมีเด็กนะคะ ส่งลูกน้อยที่โรงเรียนหรืออะไรแบบนี้นะคะ ก็สามารถเปิดประตูสไลด์แล้วค่ะ ให้น้องลงเดินเข้าโรงเรียนได้เลยนะคะ ไม่ต้องวิ่งลงมาเปิดประตูให้น้อง ก็ถือว่าเป็นการอำนวยความสะดวกที่ดีมากๆเลยค่ะ มาต่อกันที่โครงสร้างนะคะ นี่เลยนะ มองไปเห็นเลยนะคะ เห็นอาร์คชัดๆนะคะรับประกันว่าไม่มีการเคาะการพ่นการทำสีกบทับมาแน่นอนนะคะ ประตูบานสุดท้ายนะคะ นี่เลยค่ะ แผงข้างสะอาดสะอาดสวยๆเลยนะ นี่ขนาดยังไม่ได้ล้างเลยนะ ยังไม่ได้มีการคลีนเบาะเลยนะคะ ถ้าสมมติว่าล้างสปาคลีนเบาะนะคะรถมันจะสวยมากขึ้นมากว่านี้อีกนะคะ เพราะว่าอันนี้คือสภาพเดิมๆที่เราซื้อเข้ามาเลยจริง ๆ ค่ะ โครงสร้างด้านหน้านะนี่เลยนะคะ เห็นอาร์คเรียงตัวสวยกลมนะคะ ไม่มีเคาะไม่มีพ่นไม่มีทำสีกบทับนะ perfect มากๆ รีวิวไปก็ยิ้มไปนะคะ เพราะรถมันสวยจริงๆนะ น่าใช้มากๆเลยค่ะ โอเค เดี๋ยวไปต่อกันที่ห้องเครื่องเลยค่ะ เครื่องยนต์คันนี้นะคะ จะได้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2,500 ซีซีค่ะ 175 แรงม้านะคะ ตัว H1 นะคะ มันจะมีตัวที่เป็นแรงม้าที่มันไม่เท่ากันนะคะ คันนี้ก็คือจะเป็นตัวที่แรงม้า 175 แรงม้า ก็คือรถรุ่นที่หลาย ๆ คนตามหากันเลยนะคะ ได้ทั้งความแรงและก็ถามว่าอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันอาจจะไม่ได้ประหยัดมากนะคะ เพราะว่าเป็นการใช้มันเป็นรถแบบรถครอบครัวนะคะ ก็อาจจะแบบ กินนิดนึงแต่ว่าอยู่ในเกณฑ์ที่รับได้นะคะ โอเค มาต่อกันที่สภาพห้องเครื่องเลยนะ ห้องเครื่องเนี่ยคือด้วยสายตาอ้อยมองเข้าไปนะคะ นี่คือยังไม่ได้ล้างนะ สภาพห้องเครื่องคือใหม่ค่ะ ก็ใสๆเลยค่ะ ไม่มีการรั่วซึมนะคะ ไม่มีคราบสนิมเลยนะคะ เจ้าของเดิมดูแลมาดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็น็อตฝากระโปรงหน้านะคะ โครงสร้างเดิมค่ะ ไม่มีไขไม่มีแกะเลยค่ะ รับประกันว่าเดิมทั้งคันเลยค่ะ คันนี้ไม่มีชิ้นไหนถูกแกะออกมาเลยนะคะ ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ชอบแล้วถูกใจแล้วนะคะ รีบตัดสินใจเลยนะคะ เพราะว่ารับประกันได้เลยว่าไม่มีการถูกแกะออกมาเลยนะคะ โอเค ไปต่อกันที่ภายในตัวรถกันนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ภายในกันเลยนะคะ ภายในคันนี้นะคะ เป็นเบาะหนังสีครีมทั้งคันเลยค่ะ ก็อ้อยเห็นตรงปีกเบาะคนขับนะคะ ก็จะมีรอยแบบเหมือนรอยถลอกรอยแตกนิดนึงนะคะ ขึ้นเกิดจากการขึ้นลงแล้วก็ใช้งานนะคะ แต่ว่าตรงนี้ลูกค้าที่ได้ไปนะคะ ไม่ต้องกังวลทางร้านนะคะ จะดำเนินการเก็บให้อยู่ในสภาพที่สวยงามค่ะ โอเค ด้านหน้านะคะก็คือเป็นเบาะสามารถนั่งได้ประมาณ 3 คนหรือถ้า 2 คนนะคะ ก็คือพับตรงนี้ลงมาก็จะเป็นที่วางแก้วแล้วก็ที่เก็บของได้อีกนะคะ ถือว่าโอเคนะ happy มากๆ ถึงว่า H1 เป็นรถที่แบบ ลูกค้าถามหามีรถตู้ H1 ไหมมีอะไร คืออ้อยอะเพิ่งได้มาคันนี้คือคันแรกเลยนะคะของที่ร้าน แล้วรู้สึกว่าพอมารีวิวเข้ามาได้สัมผัสจริงนะคะ มันน่าใช้จริงๆค่ะ โอเค เดี๋ยวเราลองมาไล่ดูออปชันกันเลยนะคะ คือคันนี้นะคะ เจ้าของเดิมมีการติดตั้งตัวหน้าจอ Android มานะคะ ก็สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ด้วยนะคะ มี Navigator ด้วยนะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ มีหน้าจอด้วยนะคะ เวลาที่เราแบบเดินทางใช่ไหมคะ เปิดหนังหรือเปิดเพลงนะคะ หน้าจอที่แสดงผลอยู่ที่ด้านหน้านะคะ จะเชื่อมต่อกับตัวหน้าจอด้านหลังนะคะ ก็คือจะเห็นเหมือนกันหมดทั้งรถเลยค่ะ ถือว่าโอเคมากๆเลยนะคะ สภาพคอนโซลนะคะ ก็คือเท่าที่ตามองนะคะ ก็จะเป็นคอนโซลสีเทาตัดกับสีครีมนะคะ แล้วก็เป็นลายไม้สีน้ำตาลน้ำตาลแบบนี้นะคะ ก็ใหม่เลยค่ะ ไม่มีรอยถลอก ไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะคะ ถัดมาด้านล่างตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นสวิตช์ควบคุมแอร์ทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็อันนี้คือแอร์หลังค่ะ เวลาที่เราเปิดใช่ไหมคะ บางทีแบบเป็นผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่สะดวกที่จะแบบว่าขึ้นมาปรับเองใช่ไหมคะผู้โดยคนขับหรือผู้โดยสารด้านหน้านะคะ ก็สามารถปรับให้ได้เลยนะคะ จากปุ่มนี้ แล้วแอบเห็นนะ ช่องเสียบ USB ช่องเสียบ AUX นะคะ ก็มีอยู่ด้วยนะคะ สามารถเชื่อมต่อกับตัวหน้าจอได้เลย คือดีจริงๆนะคันนี้ perfect มากๆนะคะ เกียร์ได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ช่องเก็บของ แล้วก็มีช่องเก็บของแบบกระจุกกระจิกแบบเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ นี่เลยนะ โอเค เดี๋ยวมาที่ด้านหน้าพวงมาลัยด้านหน้าอ้อยบ้างนะคะ พวงมาลัยคันนี้นะคะ ก็จะเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนเพลงเปลี่ยนโหมดนะคะ จากพวงมาลัยได้เลย คือผู้หญิงอ่ะก็ขับได้นะคะ เพราะว่าคันนี้อ้อยก็ได้ลองขับแล้วจริง ๆ ขับได้ขับไม่ยากมากนะคะ แต่ว่าเวลาถอยอาจจะแบบนิดนึง เพราะว่ามันค่อนข้างใหญ่แต่เรามีกล้องมองหลัง ซึ่งตรงนี้ตัดปัญหาไปได้เลยนะคะ เราก็จะเห็นได้แบบชัดเจนมากๆว่าเฮ้ยจะเบียดหรือยังจะชนหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะ มากันที่ขวาสุดของอ้อยก่อนนะ ถ้าขวาสุดตรงนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นสวิตช์ควบคุมนะคะ กระจกฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวานะคะ แล้วก็central lock เป็นกระจกออโต้หนึ่ง auto down คือเวลากดลงออโต้นะคะ กดขึ้นไม่ออโต้นะ เลขไมล์คันนี้นะคะอยู่ที่ 98,287 กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ รถ 8 ปีไมล์90,000 นะคะ เฉลี่ยปีละแค่หมื่นโลเท่านั้นนะคะ แล้วก็สภาพด้านหน้าโดยรวมนะคะ ก็จะ feel ประมาณนี้เลย แล้วก็จะมีปุ่มเปิดไฟห้องโดยสารนะคะ ช่องเก็บแว่น กระจกคันนี้ก็เป็นกระจกตัดแสงอัตโนมัติด้วยค่ะ เวลาที่เราเดินทางกลางคืนใช่ไหมคะ รถด้านหลังมีไฟส่องมานะ ก็มันอาจจะแบบแยงตาคนขับใช่ไหมคะ อันนี้ก็คือตัดแสงให้อัตโนมัติ ประตูนะคะ เป็นประตูสไลด์ที่อ้อยบอกเมื่อสักครู่เลยว่าเวลาที่จะส่งรับส่งน้องใช่ไหมคะ โอเค นี่เลยนะคะ ประตูก็คือจะเปิดให้เองอัตโนมัติแบบนี้เลยนะคะ ทั้งสองฝั่งซ้ายขวาเลยค่ะ งั้นเดี๋ยวอ้อยขออนุญาตไปดูแถว 2 กับแถว 3 ด้านหลังกันนะคะ ว่าเวลาที่นั่งเนี่ยมันนั่งสบายไหมสภาพเป็นยังไงอะไรอย่างนี้นะคะ ไปเลยค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะอ้อยเข้ามาอยู่ที่แถวที่ 2 นะคะ ก็เวลาที่อ้อยนั่งอันนี้คือเขาดีไซน์มานั่งสบายมากๆนะคะ ว่าเวลาที่อ้อยนั่งเนี่ยคือมันสามารถปรับเอนได้แล้วขาค่ะ ของคนขับกับคนนั่งนะคะ มันมีความสูงอยู่ ซึ่งเวลาที่เรานั่งจริง ๆนะคะ เราสามารถสอดเท้าเข้าไปใต้เบาะได้เลยนะคะ เหมือนยืดเท้าได้นะคะ ถือว่าโอเคมากๆ แล้วก็สภาพนะคะ ก็ใหม่ค่ะ แล้วที่สำคัญนะคะ ถ้าเรานั่งกันแค่ 2 คน หรือว่าโดยสารไม่ได้เยอะมากนะคะ เบาะตรงนี้ก็สามารถพับลงมาเหมือนแถวหน้าเลยค่ะ แล้วก็เป็นที่วางของวางแก้วน้ำแทนได้นะคะ โอเคมากๆ คือทั้ง 3 แถวเลยนะ ทั้งแถวที่ 3 ด้วยนะคะ ลักษณะเหมือนกันเลย ก็คือสามารถพับแบบเนี้ยได้เลยนะคะ โอเค ก็สภาพเบาะนะคะ ด้วยที่สายตาอ้อยมองนะ คือคงสภาพที่สวยงามมากๆค่ะ ก็แบบนี้เลยไม่มีตรงไหนไม่มีการฉีกขาดดีกว่านะคะ ก็ถือว่าสมบูรณ์ค่ะ เหลือแค่สปาเคลียร์ทำความสะอาดเท่านั้นเองนะคะ โอเค แล้วก็ด้านหลังนะคะ ก็จะมีตัวแอร์หลังมาแบบนี้เลย สามารถปรับนะคะ ปรับแอร์หลังได้เลยค่ะ มีทั้งหมด3 ทั้งหมด 3 แถวด้านหลังเนี่ยมีแอร์มาหมดเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวเรื่องความร้อนเลยนะคะ ว่าขึ้นรถมาเนี่ยแอร์มันจะถึงไหมนั่งแถวหลังสุดเนี่ยมันจะร้อนไหมนะคะ เพราะว่ามันมีแอร์มาให้เลยค่ะ แล้วก็ตัวหน้าจอนี้คือใหม่มากเหมือนลูกค้าเพิ่งติดเลยอะพลาสติกยังไม่ได้มีการแกะออกเลยอะนะคะ เดี๋ยวอ้อยเปิดให้ดูนะ คือมันแบบมันใหญ่มากนะ คือด้านหลังเนี่ยอ้อยว่าเห็นชัด เห็นชัดเลยนะคะ นี่เลยตัวหน้าจอนี่ไง พออ้อยเปิดลงมาก็จะเห็นแล้วใช่ไหมคะว่ามีการเปิดเพลงช่องไหน ถ้าเปิดทีวีก็คือทุกคนทั้งรถก็คือเห็นกันหมดนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปสรุปราคากับโปรโมชั่นกันค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ก็ดูอ้อยรีวิวกันแบบรอบๆคันไปแล้วนะคะ น่าใช้มากๆเลยใช่ไหมคะ ลูกค้าที่หาอยู่นะคะ เดี๋ยวอ้อยย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ รถที่อ้อยเอามารีวิววันนี้นะคะ จะเป็นเจ้า Hyundai H1 ค่ะ ปี 2013 นะคะ สีดำเลขไมล์เพียงแค่ 90,000 กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ ราคานะคะ คันนี้ออกห้างป้ายแดงนะคะ ประมาณ1.8 ล้านถึง1.9 ล้านนะคะ วันนี้อ้อยเอามาขายเพียงแค่ 719,000 บาทเท่านั้นเองค่ะสำหรับลูกค้าที่หาอยู่นะคะ ประหยัดไปเป็นล้าน ได้รถครอบครัวดีเซล 175 แรงม้าแบบนี้ไปทำงานนะคะเอาไปใช้งานนะคะ ถือว่าคุ้มค่ามากๆนะคะ คืออ้อยมองว่ามันลงมาจนแบบสุดแล้วนะคะ ลูกค้าใช้ไปอีก 4 ปี 5 ปี อ้อยมั่นใจว่าขาดทุนไม่เยอะแน่นอนค่ะ ซื้อมือสองนะคะ ยังไงก็คุ้มมากๆเลยค่ะแล้วได้สภาพโครงสร้างสวยๆ เดิมๆ แบบนี้นะคะ รับประกันว่ามีแต่คุ้มกับคุ้มค่ะ โอเค งั้นเดี๋ยวอ้อยขอบอกก่อนเลยว่าโปรโมชั่นยังไม่หมดแค่นั้นนะ เรายังมีนะคะ บริการดอกเบี้ย 0% ให้ลูกค้า 1 ปีแรกค่ะ หรืออยากได้ดอกเบี้ยพิเศษตลอดอายุสัญญาค่ะ 2.79 ค่ะ หรืออยากขับก่อนผ่อนทีหลังค่ะ ขับฟรีไปเลยค่ะ 90 วันค่ะ หรืออยากผ่อนสบายๆนะคะ เราก็มีบริการให้ค่ะ ผ่อนสบายยาวๆไปที่ 84 เดือนเลยค่ะ โอเค ลูกค้าที่ดูแล้วนะคะ ดูคลิปแล้วอยู่ต่างจังหวัดนะคะ อยากได้รถไม่ต้องมาเลยค่ะณัฎฐาออโต้จัดให้เลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะอยู่จังหวัดไหนในประเทศไทยนะคะ เพียงแค่โทรมาค่ะ เรามีบริการถึงที่ค่ะ ส่งรถให้ฟรีถึงหน้าบ้านเลยค่ะ จัดไฟแนนซ์นอกสถานที่ทุกที่ทั่วไทยเลยนะคะ ไม่ต้องกังวลใจไปเลยค่ะ เรารับประกันการันตีโครงสร้างสภาพสวยๆ แบบนี้ให้ลูกค้าเลยนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ถ้าลูกค้าที่อยากได้รถนะคะ สามารถโทรหาอ้อยตรงได้เลยนะ ที่เบอร์ 062-564-6455 นะคะ หรือจะเป็นช่องทางการติดต่อช่องทางอื่นค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Line แอดนะคะ @nattaauto ค่ะ ช่องทางทาง YouTube หรือ Facebook Fanpage นะคะ เรามีเจ้าหน้าที่บริการให้ลูกค้าตลอด 24 ชั่วโมงเลยค่ะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากเจ้า Hyundai H1 ไว้ด้วยนะคะ สนใจโทรหาไว้ได้เลยนะ แล้วยังไงพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพมากกว่าหมื่นคัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.